ปวดหัวเป็นภาษาพูด ปวดศีรษะเป็นภาษาเขียนครับ รู้ไหมว่าร้านค้าปิดกี่โมง เป็นภาษาพูดครับ เธอรู้ไหมว่าร้านค้าทำการปิดกี่โมง เป็นภาษาเขียนครับ โรงพักเป็นภาษาพูด ส่วนสถานีตำรวจเป็นภาษาเขียนค่ะ โปรดรอผมแป๊บเดียวนะคะ เป็นภาษาพูดส่วนโปรดรอผมสักครู่เป็นภาษาเสียงค่ะ
มหาลัยคือภาษาพูด มหาวิทยาลัยคือภาษาเขียนครับ น้องอึในห้องส้วมเป็นภาษาพูดครับ น้องอุจจาระในห้องสุขาเป็นภาษาเขียนครับ
โชเฟอร์เป็นภาษาพูด พนักงานขับรถเป็นภาษาเขียน เขาไปงานแต่งงานพี่ชายเป็นภาษาพูด เขาไปงานมงคลสมรสของพี่ชายเป็นภาษาเขียน
โรงพักคือภาษาพูด สถานีตำรวจคือภาษาเขียนครับ โจทย์เลขข้อนี้ยากจังเลยเป็นภาษาพูดครับ โจทย์คณิตศาสตร์ข้อนี้ค่อนข้างยากเป็นภาษาเขียนครับ
กินภาษาพูด รับประทานภาษาเขียน คุณยายใส่บาตรทุกเช้าเป็นภาษาพูด คุณยายตักบาตรทุกเช้าเป็นภาษาเขียน
ลูก เป็นภาษาพูด บุตร เป็นภาษาเขียน ฉันชอบดูหนังแนวผจญภัย เป็นภาษาพูด ฉันชอบชมภาพยนตร์แนวผจญภัย เป็นภาษาเขียน
หมอเป็นภาษาพูดครับ แพทย์เป็นภาษาเขียนครับ